สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับภาวะตลาดนะครับถ้าดูภาพรวมนะครับก็ลง เกือบทุกตัวเลยนะครับผมนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะชิบะอินุนะครับดังนั้นแล้วไม่งอแงนะครับผมโตกันแล้วนะครับก็บอกว่าต่อให้ดีแค่ไหนมันก็ย่อลงได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยดูบิตคอยนะครับบิตคอยก็ลงนะครับนี่คือบิตคอยก็ลงนะครับนี่บิตคอยก็ลงมันไม่ใช่ว่าจะมาโทษว่าชิบะแล้วมันลงนะครับมันลงตลาดทั้งตลาดโลกนะครับถ้าไม่รู้จักโตนะครับก็ก็ต้องขาดทุนอยู่แบบนี้นะครับส่วนผมเองเนี่ยผมกำไรนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมกำไรอยู่นะครับดังนั้นแล้วก็คนไหนที่ลงทุนระยะยาวท่านโชคดีด้วยนะครับที่ได้เก็บของ เราก็ยังมีหวังเสมอว่าวันนี้มันจะเทสขึ้นดิดกลับไปที่ สี่พัน ก็ได้มันมันจะตำไส้แบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยไส้แบบนี้นะครับ ตำไส้แบบนี้ดึงขึ้นไปแบบนี้จะเป็นแท่งสีเขียวก็ได้นะครับเนี่ยแบบนี้มันยังลงมาได้เลยนะครับแบบนี้ว่าจะขึ้นได้ก็เป็นไปได้หมดทั้งสองหน้านะครับดังนั้นแล้ว ถ้าเราไม่ได้ซื้อจังหวะแบบนี้แสดงว่าเราก็ all in มาตั้งแต่ตอนแรกเมื่อ all in ตั้งแต่ตอนแรกก็ต้องนั่งปากง่านะครับเพราะว่าไม่มีเงินซื้อนะครับนี่คือการจัดการหน้าตักเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะลงหรือขึ้นนะครับแต่เราลงทุนเราซื้อแล้วนะครับมันได้เหตุผลที่เราจะต้องมาหานะครับเพราะเราซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ต้องการหาเหตุผลณตอนนี้ก็ต้องเข้าดิครับว่าลงทำไมแต่พอลงแบบนี้ก็ไม่กล้าซื้อนะครับต้องไอ้ไปซื้อวันที่ แปดพัน ที่โรบินฮูดจะเข้าอะครับประมาณนั้นแหละคือต้องซื้อสุดท้ายก็ต้องโดนเต็มๆนะครับผมอย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแล้วนะครับผมโอเคหวังว่าให้มัน rebound ขึ้นกลับไปได้นะครับเพื่อนๆขอให้ทุกคน โชคดีครับผมเพราะว่านี่คือเกมการลงทุนนะครับ จะต้องโดนด้วยตัวเองนะครับถึงจะรู้ว่ากำไรและก็ขาดทุนมันเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะครับยังลงอีกนะครับบิตคอยน์ยังลงอีกนะครับก็ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน ก็จงระวังไว้นะครับถ้าทุบแรงก็จบเร็วนะครับผมนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน สำหรับบิตคอยน์นะครับผมส่วนชิบะอินุก็ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับก็ได้เห็นอยู่แล้วนะครับได้เห็นแล้วนะครับผม สามพัน นะครับ สามพันห้าร้อย พอเมื่อผมตายลงก็รู้สึกว่าเออกลัวว่ามันจะใช่พอตายขึ้นตายขึ้นก็รู้สึกว่า อ่าดีใจที่มันไม่ขึ้นอ่าพอไม่ขึ้นพอไม่ขึ้นแล้วลงอ๋อมาซ้ำเติมนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับก็ สามพัน สามพัน สามพันสอง สามพันห้าร้อย นะครับรอรับได้เลยถ้าเกิดลงมานะครับถ้าไม่ลงมาก็ขอให้มันจบรอบตรงนี้ไปเลยนะครับผมนะครับ โอเคครับก็ ทุกครั้งนะครับที่โพสต์ก็คือเป็นมุมมองการส่วนตัวนะครับก็ ระวังบิตคอยไว้นะครับบิตคอยไว้ระวัง สี่หมื่นเก้าพัน ไว้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้สั้นๆนะครับผม